ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามพ่อเหวนะคะพ่อเหวได้ยินข่าวว่าได้แนวทางมาแล้วนะคะเพิ่นว่างวดนี้เอาแคนๆอาจจะมีเฮนะคะ เพิ่นให้เลขมากกับบ่หลายโตนะคะเพิ่นจะเน้นให้หางเดียวนะคะเลขมา3คู่ตัวเน้นๆคือหางเดียวนะคะจะเป็นตัวใดเข้าไปชมน้ำกันนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องนี้ด้วยค่ะเด้อ หน้าเพิ่นก็มีน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นว่าให้บ่หลายโตให้น้อยๆเอาจังๆนะคะถาจักน้อยเด้อค่ะเด้อลูกชายเพิ่นกำลังไปตามพ่อเหวนะคะพ่อเหวเอางัวไปล่ามนะคะ นะคะหน้าเพิ่นจะมีหนองน้ำมีเขานะคะ บรรยากาศแถวบ้านนอกแถวนี้ยังบ่ทันได้เกี่ยวเขานะคะ บางหน้าก็เกี่ยวแล้วนะคะหน้าพ่อเหวยังบ่ทันเกี่ยวเขาก็ล่ม สุดยอดอีหลีเขางามๆพี่น้อง นะคะ ถ้านาแล้งพ่อเบ้เพิ่นก็จะเอาตะข่ายมาดักกุ้งขายนะคะบ่อนี่กุ้งหลายนะคะ บรรยากาศดีดี ว่าจะมาคนเดียวกันจักน้ำมาอย่างดอกพะไยอันนี้ก็ได้โอ้ยมึงนะ เฮ็ดหลาย
ดีเนาะไปกับน้ำที่เก่าแล้ว
ตามหอดนะ โอ้ยวันหยุดก็ยังได้มาเลี้ยงงัวอยู่
ครับ มันก็อยู่เบาเป็นตาอยู่แล้วครับ
บ่เป็นตาอยู่
เออ มัน
คนดูเนาะ
บ่แม่นคือว่าเป็นได้ รถเสียงรถกันหลายมันอยู่ที่เงียบดีกว่า
บรรยากาศดีเนาะเนาะ
บรรยากาศดีกว่า
บรรยากาศดีเรื่องไทยนะ
ช่วงนี้บ่ทันขายกุ้งเลยมันบ่นี่
บ่
บ่ได้ดักกุ้งขายแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับ
น้ำแม่เป็นตาอาบดีให้เนาะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงน้ำไปตัวน้ำยาลงมาแน่เนาะ
อ๋อค่ะเขาเจ้าฉีดยาฉีดเขา
ถึงมื้อนี่เขาฉีดเขาฉีดยาแน่ เออ
ต้องให้มัน น้ำมันอยู่
เออ
เห็นแต่แม่อยู่บ้านแม่ว่า
น้ำมันอยู่ มันหมดนั่นก่อน
พ่อมาเลี้ยงงัว
เออมันเลี้ยงงัวมันแล้วไป
ยามใดจะได้เกี่ยวข้าว
ว่าถารถเลยนะครับรถพารามาเสียว่าถารถเขาบอกได้ว่าสิมันมามื้อนี้บ่เห็นมา <laughs> แต่มื้อใดบ่แล้ว
คือได้ยินแม่เพิ่นว่าพ่อเอามาแล้วเอาเลยเอาจังๆงวดนี้แม่นบ่ขอนปัญญังแม่นบ่คือแม่แล้วเว้าซื่อๆคือพ่อเอา
เออ
เพิ่นว่าได้เลขมาแล้วบ่กล้าบอกไผบ่บอกผู้ใดว่าซั่น อุบไปเลย ถ้าเอาเขียนๆบอกเขียนๆเลยว่ะ
แม่นบ่พ่อ
ว่าเออว่าหันกับมันมาหมดอยู่มันทำมา
เนาะให้ 47เนาะให้ 47ออก46
คนละบอนเนาะ เออ เออมาคนละบอนเอามันมาอยู่มันหามาคนละโต
มีแต่4อ้อยต้อยแต่ว่ามันบ่มี6มาปนเลยบ่ได้47ออก46
เออ ครับ
64
ผมว่าศูนย์สิอยู่
อันงวดมันหันบ่
<laughs> ครับ
อืม ให้40 47อีกอันนึงมัน42หรือ41คือพ่อหนูบ่ได้เอาข้อมูลเก่ามา
สี่ สี่ สี่หนึ่ง
มันมี40 41 47เนี่ยเนาะถ้าลูกจำบ่ผิดเนาะ
ครับ ครับ
มันออก46
พอเขาเด่นสี่
บ่ค่ะงวดนี้เด่นตัวใดค่ะ
วันนี้เขาเด่นห้า
เด่นห้า
งวดนี้เดือนห้า
ครับ วิ่งหาเลย
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นคือวิ่งห้า
ครับ
จับคู่ให้มีจักคู่พ่อ
มีสามคู่
ได้สามคู่บ่ครับบัด
ครับ
สามคู่หายังค่ะ
59
เอา59
ครับ
หายังอีกค่ะ
วันนี้ก็หา หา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 สี่
59 54
วันนี้ก็อันสี่ สี่หก โอ้46อะไรอันสี่อันสี่สี่เก้า
49
ครับเท่านี้แหละ
59 54 49
ครับ
เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นหน้าจอให้นะครับเด้อ
ขึ้นหน้า
มันเข้าไป
ขา หมองเก้านั่นล่ะ
เด้อครับเด้อพี่น้องครับ ตัวเลขที่พ่อเหวเพิ่นได้บอกให้นะครับ งวดวันที่1 ธันวาคม 65นะครับ เพิ่นว่าให้เด่นหาวิ่งหานะครับ ส่วนโตประกบ มีอยู่3คู่นะครับเด้อ มี59มี54แล้วก็มี49นะครับแสดงว่ามีเลขอยู่3ตัวมีเลขอยู่459มีเลขอยู่3ตัวนะครับ
เน้น59
เน้น59นะครับที่ แอดมินเฮ็ดเป็นพิเศษคือขีดเส้นใต้แล้วก็วงกลม นะครับ
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นหาตัวเดียวมันว่าพ่อ
ครับ
ตัวเดียวคอรอเลย
เน้น 59 นี่เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นบนหรือเน้นล่างค่ะ
เน้นเน้นบนแล้วครับตัวนั้น
เน้นบน
เน้นบนแม่นบ่ครับ
ครับครับ
เน้นบน วิ่ง5 59 54 49เน้นที่59คนว่าเน้นบนนะคะ พ่อเอามาแตะมือใดนี่ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ครับ
อ๋อประกบกันกับเพื่อนวันเสาร์
ครับ พอดีเขาก็มา พ่อกันนี่เขาเรามาตอนนั้นเลยมาพ่อกัน มาพ่อกันพอดีเขามาซื้อของห้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าได้เมื่อวานนี่ตอนนี้
ครับ
เพราะว่าเมื่อนี้วันอาทิตย์
ครับ
ได้เมื่อวานนี่พอดีเลยโชคดีเลยเนาะ
ครับ
เข้ามาถือกมือ
แอดมินมาถือจังหวะอีกแล้วนะครับมาถือจังหวะอีกแล้ว
ขันมาก่อนกับบ่ได้เนาะ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นจับบ่ถือกโตเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้40 4
47
47ก็อีกตัวหนึ่งถ้าจำบ่ผิดเป็น41มันบ่
ครับ
ออก46
มาแต่ตัวเด่น
ค่ะมาตัวเด่นเด่นสี่
เด่นสี่ นะครับ งวดนี้ให้เด่นห้า
งวดนี้เด่นห้า
พี่น้องเบิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ เด้อเบิ้งแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ไว้แต่เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นนะไว้แต่เปรียบเทียบกับความฝันของผู้อื่น
แนวทางของพ่อเหว งวดวันที่1 ธันวา
ครับ
2565เลขวิ่งเลขแล่นหาโตเดียว จับคู่ให้59 54 49เน้นที่59นะคะ
เพิ่นว่าเน้นบนนะครับ เด้อ เพิ่นว่าเน้นข้างบน ขอให้พี่น้องโชคๆมันๆล่ำๆรวยๆครับ ขอให้พี่น้องมีโชคลาภด้วยครับ เด้อในงวดวันที่1 ธันวาคม 2565 นะครับ ขอบคุณพ่อเบได้หลายนะครับ เด้อที่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาแนวทาง
เป็นอาทิตย์
สวัสดีค่ะ
มาแบ่งปันครับสวัสดีครับ
ได้เฮครับ
ของวันนี้ให้ได้เฮพะนะพี่น้อง
ครับครับ
<laughs> ขอระวังวันนี้ให้ได้เฮด้วย FC ครับนะ เฮงเฮงปังปังๆนะคะ เอาไหมพี่น้อง ข้าวเจ้าคืองามคักแท้